สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนังแนวนักฆ่า Bullet Train 2022 ระห่ำด่วนขบวนนักฆ่า เป็นหนังแนวแอคชั่นกระตุกขวัญที่โคตรสนุก เรื่องราวของนักฆ่าดวงซวยที่ต้องสู้กับนักฆ่าทั่วโลก บนรถไฟสายมรณะที่โคตรเร็วของญี่ปุ่น เรื่องนี้สนุกมากๆครับ ก่อนชมสปอยผมขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ ถ้าอยากจะดูเรื่องราวในหนังจะลุ้นและสนุกแค่ไหนนั้น ก็ไปดูกันเลยครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่โตเกียว เลดี้บัคพระเอกของเรา เขาคือนักฆ่าที่รับงาน เพื่อทำภารกิจบางอย่าง ระหว่างเดินทางไปตู้เก็บของนั้น เขาก็ได้เดินชนกับคิมุระชายญี่ปุ่นคนหนึ่ง พระเอกไปที่ตู้ เพื่อเตรียมของสำหรับภารกิจนี้ แต่ไม่ได้เอาปืนไปด้วย จากนั้นก็ขึ้นรถไฟที่จะมุ่งหน้าไปยังเกียวโต ซึ่งภารกิจของพระเอกคือขโมยกระเป๋าเอกสารที่มีรูปรถไฟติดอยู่ที่หัวหิ้วของผู้โดยสารคนหนึ่ง ซึ่งคิมุระเขาก็ขึ้นมารถไฟเพื่อทำภารกิจในการฆ่าสาวคนหนึ่ง แต่ก็ถูกเธอคนนั้นใช้ไฟฟ้าช็อตจนเขาสลบไป ซึ่งเธอมีชื่อว่าพรินซ์เป็นสาวน้อยสุดเจ้าเล่ห์ด้านพระเอกเขาก็คุยอยู่กับนายหน้าที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง พร้อมกับเดินไปหากระเป๋า ซึ่งในกระเป๋าคือเงินมูลค่า 10 ล้านดอลลาร์ และพระเอกก็เจออย่างรวดเร็ว พระเอกเนี่ยก็รีบขโมย และจะลงจากรถไฟทันที ซึ่งบนรถไฟนี้ก็มีชายสองคนที่เป็นการ์ดชื่อส้มเขียวหวานและก็มะนาวสองพี่น้องที่รับงานมาเป็นการ์ดให้กับโลแกน ลูกชายของนายจ้าง ซึ่งก่อนหน้าขึ้นรถไฟ ส้มกับมะนาวได้บุกไปช่วยโลแกนที่ถูกมาเฟียเรียกค่าไถ่ทั้งสองฝีมือร้ายกาจช่วยกันฆ่าอีกฝ่ายได้ไม่ยากเย็น จนช่วยโลแกนออกมาได้ ด้านพระเอกก็กำลังจะลงรถไฟ ซึ่งพ่อของโลแกนนั้น เขาเป็นคนที่โหดมาก ขณะที่ผู้หญิงคนหนึ่ง จ่ายหนี้เขาช้าไปเพียง 5 นาที เธอก็โดนตัดแขนทิ้งทันที เขามีฉายาว่ามัจจุราชขาว ซึ่งงานของส้มและมะนาว ไม่เพียงแค่คุ้มกันโลแกนให้ปลอดภัยเท่านั้น แต่ยังต้องรักษากระเป๋าเงิน ที่เธอคนนั้นจ่ายให้กับมัจจุราชขาวด้วย ซึ่งส้มเนี่ยก็เพิ่งเอะใจว่าเก็บกระเป๋าเงินไว้ที่ไหน ซึ่งตอนนี้มันอยู่กับพระเอกแล้วนั่นเอง มะนาวเนี่ยจึงไปดูกระเป๋า ตอนนั้นเองกาดมัจจุราชขาวก็โทรมาเช็คงาน ซึ่งตอนนี้ส้มได้ตัวโลแกนแล้ว และกำลังจะลงที่เกียวโต แต่แล้วก็เกิดเรื่องขึ้นครับ เพราะมะนาวหากระเป๋าไม่เจอ ทั้งสองจึงช่วยกันหา ด้านพรินซ์เธอก็โทรไปบอกลูกน้อง ที่ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล ว่าถ้าไม่ได้ข่าวจากเธอทุก 10 นาที ให้ฆ่าวาทารุทันที ซึ่งคือลูกชายของคิมุระที่นอนป่วยอยู่ ด้านส้มกับมะนาว ทั้งสองเนี่ยก็เถียงกันเหมือนทุกครั้ง เพราะว่ามะนาวไม่อยากที่จะหากระเป๋า แค่ช่วยโลแกน ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จแล้ว แต่ส้มไม่เห็นด้วย ยังไงก็ต้องหากระเป๋าให้เจอ เพราะว่ามัจจุราชขาว พ่อของโลแกนนั้นเขาโหดมากๆ ซึ่งเขาคือชายรัสเซียคนหนึ่งที่ได้มาขอเข้าแก๊งยากุซ่าของญี่ปุ่นที่โด่งดังมากที่สุด ปกครองโดยมิเนเกชิ เขาไต่เต้าตนเองจนมุ่งขึ้นสู่ที่ปรึกษาของหัวหน้าแก๊งอย่างรวดเร็ว และวันหนึ่ง เขาก็ได้ทรยศหัวหน้า และแต่งตั้งตัวเองขึ้นเป็นใหญ่แทน จนกลายเป็นมัจจุราชขาวในที่สุด นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ส้มบอกกับมะนาวว่ายังไงซะก็ต้องหากระเป๋านั้นให้เจอ ไม่งั้นเตรียมตัวตาย มะนาวได้ฟังก็แปลกใจว่าถ้าเขาเก่งขนาดนั้นทำไมไม่ลงมือเอง ซึ่งที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าเขาเคยมีเมีย และเธอตายจากอุบัติเหตุ หลังจากนั้นมัจจุราชขาวก็ไม่ออกไปไหนอีกเลย ด้านคิมุระเขาก็บอกกับพรินซ์ว่าจะให้เขาทำอะไรก็ได้ แต่ปล่อยลูกชายเขาไป ซึ่งพรินซ์ก็บอกว่าคิมูระนั้นจะต้องไปฆ่ามัจจุราชขาวด้านส้มกับมะนาวทั้งสองก็เริ่มหากระเป๋าแต่ภารกิจนี้ยังไม่สำเร็จอีกภารกิจก็ล้มเหลวซะแล้วเพราะว่าตอนนี้โลแกนได้ถูกใครบางคนฆ่าไปแล้วด้านพระเอกเขากำลังจะลงจากรถแต่ก็เจอกับชายคนหนึ่งที่มาเพื่อฆ่าพระเอกเพราะว่าก่อนหน้านี้พระเอกได้รับงานในการพังงานแต่งโดยการวางยาคนทั้งงานจนภรรยาของเขาต้องตายชายผู้นี้มีชื่อว่าหมาป่าทั้งสองได้สู้กันซึ่งพระเอกก็จำไม่ได้ว่าหมาป่าเป็นใครแต่ว่าสุดท้ายหมาป่าก็ได้ปามีดโดนกระเป๋าของพระเอกกระเด้งใส่หน้าอกตัวเองจนเขาตายลงไปพระเอกก็ยังงงอยู่ก่อนที่จะแต่งตัวให้หมาป่าและให้นั่งในตำแหน่งผู้โดยสารเสมือนว่าเขายังมีชีวิตอยู่ ด้านส้มและมะนาวก็แต่งตัวให้โลแกนเช่นกันตอนนั้นรถไฟเนี่ยก็จอดพอดีซึ่งจะจอดเพียง1 นาทีเท่านั้นและพระเอกก็เห็นมะนาวจากด้านหลังในมือมะนาวถือปืนอยู่ซึ่งทั้งสองเนี่ยเคยเจอกันตอนทำภารกิจก่อนหน้าครับพระเอกไม่อยากปะหน้าจึงจะวิ่งลงทางอื่นแต่สุดท้ายก็ไม่ทันรถไฟเนี่ยได้ออกไปซะก่อนพระเอกก็โทรรายงานนายหน้าว่าเขาลงรถไม่ทันแต่ได้กระเป๋ามาแล้วตอนนี้ซ่อนไว้อยู่พระเอกถามถึงชายที่ชื่อว่าเอลซากุโร่ทำให้เขาเนี่ยจำหมาป่าได้เพราะว่าเอลซากุโร่นั้นก็อยู่ในงานแต่งของหมาป่าที่พระเอกแฝงตัวเข้าไปซึ่งตอนนั้นส้มก็กำลังจะเดินมาทางนี้พระเอกจึงเข้าไปหลบในที่เก็บกระเป๋าแต่ส้มเนี่ยก็ยังมองเห็นอยู่ดีทว่าก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่พอเดินผ่านพวกพรินซ์ส้มก็ได้ถามเธอว่าเห็นกระเป๋าสีเงินที่หูจับมีรูปรถไฟหรือเปล่าซึ่งเธอก็บอกทันทีว่าชายสวมแว่นดำเขาเพิ่งเดินไปทางด้านหลังส้มก็ตรงไปที่นั่นและข้อความบอกมะนาวให้สกัดพระเอกไว้แต่แล้วเสี้ยววิพระเอกเนี่ยก็ดันโผล่มาต่อหน้ามะนาวตอนนั้นเองพวกพรินซ์ก็ได้เจอกระเป๋าที่พระเอกซ่อนไว้ด้านพระเอกเนี่ยเขามาเพื่อเจรจาโดยจะคืนกระเป๋าให้มะนาวแลกกับปล่อยเขาไปซึ่งมะนาวก็อยากรับข้อเสนอแต่เขาไม่เชื่อใจพระเอกเขารู้ว่าพระเอกฆ่าคนไปแล้วซึ่งมะนาวสื่อถึงโลแกนแต่พระเอกเนี่ยกลับเข้าใจว่านั่นคือหมาป่าเขาก็บอกอีกฝ่ายว่ามันคืออุบัติเหตุสุดท้ายทั้งสองก็ได้สู้กันครับด้านส้มก็กำลังจะไปหามะนาวเพราะว่าได้รับข้อความว่าพระเอกอยู่ที่นี่และหลังจากบวกกันอยู่นานเป็นพระเอกที่ฟาดมะนาวสลบไปแล้วก็ใส่ยาสลบไว้ในขวดน้ำซึ่งส้มเนี่ยก็ข้อความมาว่าจะถึงแล้วแต่พระเอกก็รู้ทันเพราะว่าเล่นมือถือของมะนาวอยู่ก่อนจะรีบชิ่งออกมาเขาบอกนายจ้างว่ามีคนอื่นรับงานชิงกระเป๋าด้วยพระเอกก็พูดตลอดว่าตัวเองนั้นดวงซวยและไม่ทันขาดคำขี้แกเนี่ยก็เจองูจากกระเป๋าผู้โดยสารคนหนึ่งด้านส้มก็เห็นมะนาวที่สลบแต่ก็โล่งใจที่ไม่ตายซึ่งอีก5สถานีก็จะถึงที่เกียวโตส้มก็รีบหาพระเอกต่อซึ่งพระเอกนั้นเขาก็ดันมาเจอเจ้าหน้าที่ที่สั่งเขาลงจากรถไปแล้วเพราะว่าพระเอกไม่มีตั๋วซึ่งถ้าหากเขาโดนส้มตามทันได้ตายแน่ๆแต่แล้วพี่แกเนี่ยก็คิดบางอย่างออกโดยไปจ้างดักผู้โดยสารคนหนึ่งให้ปลอมตัวเป็นตัวเองแลกกับเงิน200 ดอลลาร์ด้านส้มเขาก็ตามมาจนเจอและเข้าใจว่าดักคือพระเอกเขาจ่อปืนใส่บอกส่งกระเป๋ามาแต่ดักกลับชวนส้มมามีเซ็กเล่นเอาส้มเนี่ยต้องเดินหนีไปยังโบกี้ถัดไปเป็นโอกาสให้พระเอกรีบวิ่งกลับไปทางเดิมด้านพรินซ์เธอก็พลาดโดนคิมูระจ่อปืนใส่แต่เธอเนี่ยก็ฉลาดพอและยกเอาเรื่องลูกชายของคิมูระขึ้นมาต่อรองเพราะว่าถ้าเธอตาย ยังไงลูกน้องเธอก็จะฆ่าเด็กแน่นอนทำให้คิมุระจะฆ่าเธอไม่ได้เด็ดขาดตอนนั้นเองลุงชิเนะก็ได้โทรมาซึ่งเขาคือพ่อของคิมุระเขาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นคิมุระเนี่ยก็บอกไปตามตรงว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงพอวางสายพรินซ์ก็สั่งให้คิมุระนั้นหาทางเปิดกระเป๋าใบนี้ซึ่งมันต้องใช้รหัสคิมุระต้องลองเดาเอาเองด้านส้มเขาก็กลับมาหามะนาวที่ตอนนี้ฟื้นแล้วทั้งสองก็ปรึกษากันเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้ทางเลือกที่ดีที่สุดคือส่งคนที่ฆ่าโลแกนให้กับมัจจุราชขาวซึ่งมะนาวก็พอรู้ครับว่าคนฆ่านั้นไม่ใช่พระเอกแต่ส้มก็ไม่สนต้องหาแพะมารับบาปดีกว่าโดนตัดแขนตอนนั้นกาดมัจจุราชก็โทรบอกพวกส้มให้จอดที่ป้ายหน้าจะมีคนของมัจจุราชขาวมาตรวจงานและต้องมีทั้งกระเป๋าและโลแกนทำให้ทั้งคู่ต้องหาทางพิสูจน์ว่ากระเป๋ายังอยู่และโลแกนยังไม่ตายและพอไปถึงป้ายหน้าส้มได้เดินลงไปคนเดียวและแกล้งว่ามะนาวเฝ้ากระเป๋าอยู่และโลแกนก็ยังอยู่ดีซึ่งมะนาวได้แอบอยู่ด้านหลังและจับโลแกนโบกมือกาดก็ไม่ได้เชื่อเท่าไหร่และสุดท้ายก็จับได้เพราะว่าเห็นมะนาวที่แอบอยู่หลังโลแกนเขารีบรายงานบอสทันทีทำให้ตอนนี้ส้มกับมะนาวนั้นต้องรีบหากระเป๋าให้เจอโดยเร็วทั้งสองก็แยกกันไปหัวกับท้ายรถไฟเพื่อหาตัวพระเอกด้านคิมุระก็ลองสุ่มใส่รหัสเพื่อเปิดกระเป๋าไปเรื่อยๆด้านพระเอกเขาแอบอยู่ในห้องน้ำและในที่สุดคิมุระก็เปิดกระเป๋าได้สำเร็จซึ่งก็เจอเงินและทองคำจำนวนมากและพรินซ์ก็ได้ติดตั้งระเบิดใส่กระเป๋าที่พอเปิดออกมาคนนั้นก็จะโดนบอมตายซึ่งเธอก็ได้ทำในปืนที่คิมุระถือด้วยเพราะมีถึง31ครั้งที่คนจะฆ่ามัจจุราชขาวนั้นกลับโดนมัจจุราชขาวใช้อาวุธของนักฆ่าปลิดชีพตัวนักฆ่าเองคิมุระถึงต้องใช้ปืนที่มีระเบิดเมื่อกดลั่นไกนั่นเองซึ่งพรินซ์เป็นคนผลักลูกชายคิมุระตกจากดาดฟ้าหลอกให้เขาขึ้นมาบนรถไฟและบังคับให้เขาเป็นมือสังหารเพื่อให้มัจจุราชขาวลงโทษคิมุระโดยใช้ปืนกระบอกนี้และจะโดนระเบิดตายนั่นเองซึ่งพรินซ์เธอมีความแค้นบางอย่างกับมัจจุราชขาวครับ ตอนนั้นเองส้มก็เจอกับพระเอกจากการที่ใช้แอปหามือถือทั้งสองจึงได้สู้กันหน้าห้องน้ำยาวมาถึงหน้าห้องเก็บของผลัดกันโจมตีไปมาพระเอกก็พยายามบอกว่าเขาไม่ได้ฆ่าเด็กนั่นแต่ว่าส้มก็ไม่สนเขาแค่ต้องการกระเป๋าเท่านั้นแต่ศึกก็ต้องหยุดชั่วคราวเพราะว่าสาวรถเข็นได้เดินเข้ามาซะก่อนทั้งสองจึงได้แต่มองหน้ากันระหว่างที่เธอนำของใส่รถพระเอกก็ทวงเวลาโดยขอซื้อน้ำกับเธอแถมยังบอกให้ส้มจ่ายให้แทนเพราะว่าเงินเขาหมดแล้วจากที่จ้างดักส้มเนี่ยก็ต้องจำใจจ่ายและพอเธอเดินออกไปทั้งสองก็บวกกันต่อทันทีจนได้ปลิวออกมาด้านนอกรถไฟภายใต้ความเร็วที่สูงปรี๊ดส้มก็พยายามเกาะพระเอกที่ตอนนี้เกาะประตูอยู่จนกระทั่งกลับเข้ามาได้แต่ก็ไม่วายบวกกันต่อส้มจะโจมตีท่าเดียวแม้พระเอกจะขอเจรจาจนกระทั่งมีสายจากกาดมัจจุราชเข้ามาเขาสั่งให้ส้มลงสถานีหน้าพร้อมกับกระเป๋าและโลแกนคราวนี้ส้มและมะนาวต้องลงทั้งคู่ไม่งั้นตายทั้งขบวนและพอวางสายส้มก็ดูใจเย็นลงและเลือกที่จะร่วมมือกับพระเอกแทนครับพอถึงสถานีหน้าพระเอกก็ปลอมตัวเป็นมะนาวเพราะว่าพวกนี้ไม่เคยเห็นหน้ามะนาวและเชื่ออย่างสนิทใจ จนกระทั่งพระเอกดันพลาดไปเปิดกระเป๋าและมันเป็นเพียงเสื้อผ้าทั้งสองเนี่ยก็รีบเผ่นหนีลูกปืนแล้วรอดไปอย่างหวุดหวิดด้านคิมุระเขาก็ขอร้องพรินซ์ให้ปล่อยลูกชายเขาไปเขายอมทำตามทุกอย่างแล้วแต่มะนาวก็โผล่มาเขาถามหาพระเอกและกระเป๋าพร้อมกับดื่มน้ำที่มียาสลบเข้าไปซึ่งพรินซ์ก็แกล้งบอกว่าไม่เห็นกระเป๋าเอกสารเลยแต่มะนาวยังไม่พูดถึงเอกสารเลยทำให้รู้ว่าเธอโกหกมะนาวจ่อปืนใส่ทั้งสองถามว่าใครเป็นตัวการนับ3ให้ชูมือขึ้นหรือชี้ไปยังอีกฝ่ายสุดท้ายเป็นคิมุระที่โดนยิงเพราะว่าพรินซ์ได้ชี้นิ้วใส่เขาทั้งสองจึงลากคิมุระไปซ่อนไว้ในห้องน้ำแต่แล้วมะนาวก็บังเอิญเห็นปืนของพรินซ์เขาจ่อปืนใส่เธอแต่ยังไม่ได้ลงมือมะนาวก็ดันสลบไปซะก่อนจากน้ำที่ผสมยาสลบของพระเอกที่ดื่มไปก่อนหน้าและพรินซ์ก็ยิงฆ่ามะนาวทันทีครับด้านส้มที่ถูกพระเอกถีบลงจากรถไฟเขาก็พังหน้าต่างเข้ามาได้กลับมาที่พระเอกเขาก็บังเอิญเจอโทรศัพท์ของคิมุระที่พรินซ์โยนทิ้งไว้และลุงชิเนะก็โทรเข้ามาพอดีพระเอกก็บอกไปว่าโทรศัพท์มันหล่นอยู่ไว้มาเอาคืนตอนถึงเกียวโตพระเอกกลับไปเอากระเป๋าที่พรินซ์นำมาคืนซึ่งมีระเบิดอยู่ในนั้นพระเอกได้อ่านจดหมายที่อยู่ในตัวหมาป่าซึ่งเป็นรูปผู้หญิงผิวดำคนหนึ่งและแท้จริงแล้วเธอก็คือคนที่สวมตุ๊กตาในรถไฟและเธอคนนี้นี่เองที่เป็นคนฆ่าโลแกนซึ่งตอนนี้เธอก็อยู่ในห้องนี้แล้วแถมงูที่พระเอกเจอนั้นยังเป็นงูของเธอที่ตอนนี้หายไปแล้วทำให้เธอโกรธมากซึ่งเธอมีชื่อว่าฮอร์เน็ตและเสี้ยววินาทีฮอร์เน็ตก็เข้าบวกกับพระเอกทันทีเธอซัดพระเอกแบบรัวๆครับและกำลังจะจิ้มยาพิษใส่แต่พระเอกเนี่ยก็จับเธอทุ่มและเป็นฝ่ายกลับมาเหนือกว่าซึ่งแท้จริงแล้วฮอร์เน็ตเองก็รับงานเพื่อมาฆ่าโลแกนเช่นกันแลกกับเงินในกระเป๋าเธอก็จับพระเอกทุ่มลงหลังจากบวกกันสักพักก็เป็นพระเอกที่ฉีดยาพิษใส่เธอเองฮอร์เน็ตจะฉีดยาถอนพิษแต่พระเอกก็ชิงฉีดใส่ตัวเองก่อนสุดท้ายฮอร์เน็ตก็เสียชีวิตลงไปด้านส้มเขาก็เจอศพของมะนาวส้มก็เสียใจมากแม้ทั้งคู่จะเถียงกันบ่อยแต่มะนาวก็คือน้องรักส้มถอดสร้อยคอตัวเองและสวมมันให้กับมะนาวพระเอกนำศพของฮอร์เน็ตมานั่งกับหมาป่าฉากตัดมาตอนนี้มัจจุราชขาวก็รู้แล้วว่าส้มโกหกเขามาโดยตลอดซึ่งส้มเองเนี่ยก็ไม่แถอีกต่อไปแถมยังสมน้ำหน้าที่โลแกนตายเพราะว่ามันปากดีและถ้าส้มเป็นมัจจุราชเขาจะเลิกฟูมฟายเรื่องเมียและลงมือด้วยตัวเองมัจจุราชก็บอกทันทีว่าเขาจะฆ่าส้มแน่แถมรถไฟตอนนี้ก็ไม่มีคนแล้วเพราะว่าเขาเหมาซื้อตั๋วทั้งหมดและส้มก็ได้เจอกับพรินซ์ซึ่งเธอก็เล่นละครว่าพระเอกเป็นคนฆ่าทั้งมะนาวและคิมุระโปรดช่วยเธอด้วยเธอเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆซึ่งส้มก็กำลังจะเชื่ออยู่แล้วแต่เขาดันมาเจอสติกเกอร์ที่มะนาวติดอยู่หลังพรินซ์ซึ่งเป็นตัวการ์ตูนตัวร้ายที่มะนาวชอบพูดถึงเสมอส้มจึงรู้ว่าแท้จริงแล้วคนที่คอยป่วนรถไฟทั้งหมดก็คือเธอนี่เองส้มยกปืนจะยิงพรินซ์แต่พระเอกก็โผล่มาพอดีพรินซ์ก็ขอให้พระเอกช่วยพระเอกจึงได้สู้กับส้มทั้งสองแย่งปืนกันจนปืนลั่นโดนคอส้มเลือดทะลักส้มพยายามจะบอกพระเอกว่าเด็กสาวนั้นมันแกล้งอ่อนแอ แต่ก็ไม่ทันจะรู้เรื่องส้มเนี่ยก็สิ้นใจไปซะก่อนครับซึ่งพรินซ์ก็เล่นละครเหมือนเดิมว่าส้มจะฆ่าเธอและจะโยนความผิดให้พระเอกแถมยังมีคนน่ากลัวที่รออยู่สุดสายจากนั้นพระเอกและพรินซ์ก็นั่งรถไฟไปด้วยกันพรินซ์ก็โกหกว่าปืนในกระเป๋าเธอนั้นเป็นของพวกโจรเผื่อพระเอกต้องใช้มันจัดการกับคนน่ากลัวแต่พระเอกนั้นพี่แกไม่ชอบใช้ปืนครับตอนนั้นเองลุงชิเนะก็ได้ขึ้นรถไฟและมานั่งเก้าอี้ตรงข้ามกับพระเอกซึ่งเขาจำเสียงพรินซ์ที่คุยผ่านมือถือของคิมุระได้และตอนนั้นเองพระเอกก็บังเอิญถูกงูกัดจึงวิ่งออกไปด้วยความกลัวก่อนจะยัดมันลงในโถชักโครกด้านลุงชิเนะเขาก็รู้ว่าพรินซ์คือคนที่ผลักหลานชายเขาตกจากดาดฟ้าทำไมต้องทำแบบนั้นลินส์ก็บอกไปตามตรงว่าเธอต้องการจะฆ่ามัจจุราชขาวและนี่คือวิธีเดียวที่คิมุระจะขึ้นมาบนนี้เพื่อไปฆ่ามัจจุราชขาวแต่ว่าเขามันโง่เกินไปเลยต้องมาตายรวมถึงลูกชายด้วยแต่ลุงชิเนะเนี่ยก็ไม่ได้โง่มีหรือจะไม่จัดคนคุ้มกันหลานซึ่งนักฆ่าของพินส์ก็ได้ถูกคนของลุงเนี่ยฆ่าไปแล้วแถมตอนนี้คิมุระก็ยังไม่ตายด้วยแล้วพินส์ก็วิ่งหนีออกมาและผ่านหน้าพระเอกไปพร้อมกับพูดว่าจะฆ่ามัจจุราชขาวเองก็ได้ด้านพระเอกพี่แกเนี่ยก็บังเอิญฉีดเซรุ่มแก้พิษมาที่โดนงูกัดจึงไม่เป็นอะไรและลุงเชเน่ก็บอกพระเอกว่าเด็กสาวนั้นมีแผนร้ายที่คิดไม่ดีกับพระเอกอยู่แต่ไม่ต้องห่วงชะตาจะทำตามลิขิตพระเอกได้ยินก็ขำครับเพราะว่าสำหรับเขาแล้วเนี่ยชะตามันก็คือดวงซวยดีๆนี่เองลุงชิเน่จึงได้เล่าเรื่องตัวเองให้พระเอกฟังซึ่งแท้จริงแล้วเขาคือหนึ่งในสมาชิกของแก๊งยากุซ่าที่ปกครองโดยมิเนเกชิจนกระทั่งชายรัสเซียเข้ามาลุงชิเนะบอกกับมิเนเกชิว่าอย่าไว้ใจมันแต่เขากลับบอกว่าลุงชิเนะหมดไฟจนกระทั่งชายรัสเซียได้ทรยศแก๊งและฆ่ามิเนเกชิก่อตั้งตัวเองขึ้นมาจนกลายเป็นมัจจุราชขาวในปัจจุบันลุงชิเนะรอดชีวิตมาแต่ว่าบ้านเขาก็ไม่เหลืออะไรนอกจากขี้เถ้ากับเลือดมัจจุราชขาวมันพรากเกือบทุกอย่างไปจากเขาจากนั้นลุงชิเนะก็หลบซ่อนตัวหาวิธีแก้แค้นมัจจุราชขาวแต่จวบจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเข้าถึงตัวมันไม่ได้เลยจนเขาคิดว่าชะตาไม่ได้ลิขิตมาให้เขาแก้แค้นมันแต่ว่าวันนี้ที่เกียวโตมัจจุราชขาวจะปรากฏตัวเป็นโอกาสดีที่เขาจะลงมือพวกเขาไปหาคิมุระที่ยังรอดชีวิตแต่มะนาวเองก็ยังไม่ตายเพราะว่าเขาใส่เสื้อเกราะมะนาวเห็นสร้อยที่ส้มห้อยไว้เลยรีบไปหาพี่ชายที่ได้เสียชีวิตไปแล้วมะนาวจับมือส้มเขียวหวานและตะโกนร้องไห้และอยู่ดีๆมะนาวเขาก็เดือดจะไปเอาเรื่องพระเอกเพราะว่าเขาเป็นคนยิงส้มแต่คิมุระก็มาขวางเพราะว่ามะนาวเองก็ยิงเขาเหมือนกัน3คนทะเลาะกันอย่างหนักจนกระทั่งลุงชิเนะได้สวมบทแชงคูสมาหยุดสงครามมารีนฟอร์ดไว้และบอกว่าคนที่เราต้องโกรธมันคือจุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมดไอ้มัจจุราชขาวต่างหากแล้วพวกเขาก็วางแผนกันซึ่งมัจจุราชขาวนั้นมันมีกองทัพนักฆ่าจากทั่วประเทศแต่พวกมันไม่รู้ว่าลุงชิเนะและคิมุระก็อยู่บนรถไฟนี้ด้วยถ้าชะตาลิขิตไว้เขาจะได้แก้แค้นมันมะนาวจะไปท้ายขบวนคอยสกัดพวกมันให้ได้มากที่สุดคิมุระจะไปตู้คนขับพาพวกเราหนีจากที่นี่ส่วนพระเอกเขาจะถ่วงเวลาให้ทุกคนและรถไฟก็ถึงเกียวโต ขบวนนักฆ่าและมัจจุราชขาวก็ได้นั่งรอพวกเขาอยู่แต่แล้วพรินซ์ก็ได้เจอกับมัจจุราชขาวซะก่อนซึ่งแท้จริงแล้วเธอคือลูกสาวมัจจุราชขาวครับเธอมีความแค้นบางอย่างกับพ่อพรินซ์จ่อปืนใส่แต่ไม่ทันได้ยิงพ่อก็แย่งปืนจากเธอไปพรินซ์ก็ตะโกนบอกให้ยิงเธอเลยเธอมาเพื่อฆ่าพ่อแต่มัจจุราชขาวก็แค่ขู่ทำให้แผนปืนระเบิดของพรินซ์ไม่ได้ผลซึ่งพระเอกก็ถูกการ์ดจ่อดาบใส่อยู่พระเอกบอกว่าคนอื่นตายหมดแล้วแต่กระเป๋ายังอยู่มัจจุราชสั่งการ์ดไปค้นบนรถไฟซึ่งพระเอกก็หลอกถามว่าแผนทั้งหมดนี้เป็นของใครกันมัจจุราชก็พูดออกมาครับว่าเขาเองนี่แหละเขาสั่งให้ทุกคนขึ้นรถและฆ่ากันเองและที่เมียเขาตายนั้นมันไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เป็นการลอบฆ่าเขาแต่แล้วชะตาก็ได้ส่งส้มและมะนาวไปฆ่าคนของเขาทั้งหมดที่โบลิเวียมัจจุราชจึงต้องไปเคลียร์ที่นั่นทำให้เขาไม่ตายและเป็นเมียเขาแทนซึ่งโลแกนไอ้ตัวปัญหานั้นเขาก็เป็นคนสั่งฆ่ามันด้วยเพราะว่าคืนนั้นเมียเขาต้องไปประกันตัวโลแกนทำให้เธอต้องตายมัจจุราชขาวโกรธโลแกนมากเพราะถ้าเขาฆ่ามันตั้งแต่แรกตอนนี้เมียเขาก็คงจะอยู่ตรงนี้มัจจุราชรักเมียมากเพราะว่าเธอสอนเขาว่าถ้าเราไม่คุมชะตาชะตาก็จะคุมเราเขาจึงคุมมันซะเองโดยการลากทุกคนให้มาตายที่นี่แต่ยังมีอีกตัวหนึ่งที่มันยังไม่ตายไอ้มือดีที่มันฆ่าเมียของเขานั่นเองซึ่งมันคือคาเวอร์เดดพูลนั่นเองครับซึ่งพระเอกเนี่ยคือคนที่มาทำงานแทนเดดพูลมัจจุราชจะยิงพระเอกนัดเดียวนั้นแต่แล้วเสี้ยววินาทีกาดก็ได้เปิดกระเป๋าทำให้ทุกคนโดนระเบิดและการบวกกันก็เปิดฉากด้วยลุงชิเนะใช้ดาบฆ่ากาดคิมุระก็สู้อย่างเดือดพระเอกยังรอดอยู่มะนาวก็ออกรถไฟมัจจุราชก็ยังรอดเช่นกันสองฝ่ายก็สู้กันอย่างมันลุงชิเนะใช้ดาบอย่างช่ำชองฟันเลือดสาดอย่างสะใจและเท่มากๆจนในที่สุดเขาก็ได้ปะหน้ากับมัจจุราชขาวลุงชิเนะก็บอกความจริงว่าตัวเองเป็นใครเขามาเพื่อแก้แค้นทั้งสองชักดาบเวลาเดียวกันนั้นพระเอกและมะนาวก็โดนกาดรัวปืนใส่มะนาวโดนยิงที่ท้องเขาสั่งพระเอกไปหยุดรถและเข้าสู้กับกาดลุงชิเนะปะดาบกับมัจจุราชขาวอย่างดุเดือดและลุงกำลังจะเสียท่าแต่เสี้ยววิรถไฟก็พุ่งชนอีกคันเพราะว่าพวกเขานั้นวิ่งผิดรางแต่รถพวกเขาก็ไม่ได้เสียหายมากนักพระเอกเข้าสู้กับกาดและดับไฟหน้ารถไปด้วยแต่ที่ดับเพลิงก็ดันมาหมดตอนนี้ลุงชิเนะเสียท่าอย่างหนักและกำลังจะถูกฆ่าเวลาเดียวกันพระเอกก็ปามีดใส่กาดที่มาด้านหลังมะนาวและพระเอกก็ขอโทษเรื่องส้มเขียวหวานและในที่สุดมะนาวก็ยอมยกโทษให้ครับและมะนาวก็พุ่งใส่กาดที่จะทำร้ายพระเอกจนเขาปลิวออกจากรถไฟตกลงแม่น้ำใต้สะพานด้านมัจจุราชขาวก็ให้ชะตาเป็นคนตัดสินว่าใครควรตายโดยใส่กระสุนนัดเดียวในปืนลูกโม่และหมุนสุ่มยิงสลับไปมาระหว่างลุงชิเนและตัวเองรอบแรกไม่โดนทั้งคู่แต่รอบสองนั้นกระสุนอยู่ในรังเพลิงพอดีมัจจุราชก็กำลังจะยิงฆ่าลุงแต่แล้วชะตาก็ไม่ให้ลุงชิเนตายครับเพราะว่าตอนนั้นพระเอกเบรกรถสำเร็จพอดีทำให้มัจจุราชขาวล้มเสียหลักคิมุระปาขวดน้ำใส่มัจจุราชและลุงชิเนก็ใช้ดาบฟันซ้ำจนอีกฝ่ายเจ็บหนักก่อนจะเข้าไปดูลูกชายและตอนนั้นรถไฟก็พุ่งลงข้างทางพระเอกลอยอยู่กลางอากาศจนรถไปหยุดที่กลางหมู่บ้านพระเอกรอดชีวิตเพราะว่าได้ตุ๊กตาซับแรงทว่ามัจจุราชเขาก็ยังไม่ตายเช่นกันและกำลังจะเดินไปฆ่าพระเอกครับแต่พระเอกก็บอกว่าเขาไม่ใช่คาเวอร์เขาไม่ได้ฆ่าเมียมัจจุราชแต่อีกฝ่ายก็ยังลั่นไก ทว่าชะตาก็ไม่อนุญาตเหมือนเดิมเพราะว่ากระสุนไม่ลงล็อกตอนนั้นลุงชิเนะกับลูกชายก็รอดชีวิตและกำลังจะลงรถไฟมัจจุราชได้เปลี่ยนปืนหยิบของพรินซ์มายิงพระเอกจนเขาโดนระเบิดตายไปเองเพราะว่าชะตาได้กำหนดไว้แล้วลุงชิเนะมาดึงดาบคืนจากมัจจุราชทั้งสามจะเดินออกมาแต่พรินซ์ก็ยิงปืนขึ้นฟ้าดักหน้าและเธอพอใจมากที่พ่อเธอตายแล้วภารกิจเธอถือว่าสำเร็จและไม่นานมาเรียวนายจ้างสาวของพระเอกที่คุยกันมาตลอดทางเนี่ยก็ได้ขับรถมารับเขาครับซึ่งพระเอกตอนนี้เขาก็เริ่มเปลี่ยนมุมมองเริ่มคิดบวกมากขึ้นด้านมะนาวเขาก็ยังไม่ตายครับและขับรถมาชนพรินซ์เต็มๆเพื่อแก้แค้นให้ตัวเองและพี่ส้มเขียวหวานแล้วหนังก็ตัดจบไปครับ และนี่คือ Bullet Train 2022 ระห่ำด่วนขบวนนักฆ่า ซึ่งก็ทำคะแนนจาก IMDb ไปที่ 7.5 เต็ม 10 คะแนนครับ และ Rotten Tomato ฝั่งนักวิจารณ์ได้ไปที่ 56% ฝั่งคนดู 76% ถือว่าเป็นหนังที่สนุกมากครับ ไม่น่าเบื่อเลย นักแสดงนำอย่างพระเอกตลอดกาล Brad Pitt ก็ยอดเยี่ยม ลุงชิเนะเนี่ยก็เท่มากๆ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ